เอาโดนครับโดนเหมือนกันครับ3 คนเลยครับ3 คนเลยครับ โอ้โหปลาทูปลาทีเลยครับ โอ้โหดูนะครับว่าของใครใหญ่กว่านะครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับก็เช้านี้ผมอยู่หน้าเกาะไข่นะเพื่อนๆนะครับ
พาลุงมาย่าง
บรรยากาศดีมากแล้วก็ วันนี้มากับไตเอนะครับเนี่ยไตเอ
สวัสดีครับ
ไตสุดหล่อแห่งอำเภอปะทิวนะครับจังหวัดชุมพรแล้วก็วันนี้มีพาคนแก่มาด้วยคนหนึ่งนะครับเนี่ย ลุงนะครับ
สวัสดีครับ
ลุงเอนะครับครับผม
เที่ยวที่แล้วพลาดครับ
ห่างหายไปนานครับห่างหายไปนาน
ห่างหายไปนานผู้สูงวัยนะครับแต่มากไปด้วยประสบการณ์ตอนนี้เราจะมาขอวิชาลุงเอกันนะครับ
เราจะ
ก็โอเคเราไม่
เราจะปล้นวิชาให้หมด
<laughs> เดี๋ยวนี้เราจะมาแกล้งลุงเอกัน โอเคครับเดี๋ยวให้ดูสภาพบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศหน้าเกาะไข่บรรยากาศดีมากเพื่อนๆนะครับ
พันปลาว่าลุง
โอเค
เอมาตีหมึกกับบางทีหลัง
ไตกับลุงกำลังเตรียมของกันอยู่นะเขายังไม่เสร็จแต่เราเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลุยก่อน
ที่มันหักฝาข้างหน้า
โอเคนะครับเพื่อนๆถ้าไงก็คอยติดตามรับ
ด้านฝาหัก
เออหักไปอีกเหรอ
ชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผม3 คนด้วยนะครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานมากน้อยเพียงไหนไปฝากเพื่อนๆนะครับโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผม
เอ้า
ลุยกันเลยนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับไม้แรก กำลังจะลงน้ำนะครับ
ผิดสีผิดสี
ไม่เห็นผมชอบสีส้ม
อย่างนี้ลองเอา
จริงเหรอ
สีอะไรไหนลุงเอาเหยื่อไม่ลุง
น้ำพันนี้ใช่ไหม
สีอะไรลุงเอาเหยื่อ
เอาเหยื่อมาสิอะไรวะนี่เอาตรงนี้เลยมั้ง
ต่อไข่ผมไม่รับเลย
โอ้ขี่ท้ายเรือแล้วนั้น โอ้ไอเอ๊ถอยหลังเลยดิ
ได้อยู่ได้อยู่ขึ้นนิ่ง
แล้วพาพวกพี่ไปก่อร้านแม่งแกท้องเสียนั่งขี้อยู่ตรงนี้
ลุงไม่ใช่ท้องเสีย แต่ลุงท้องปกติเช้ามาต้องขี้
มีคนนอนบนเกาะด้วยนะ
ใช่นี่ไงมีเต็นท์ในทะเล เอาคนเราจะตีหันเรือหนี
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
รู้คนเรา
หันตรงเนี้ย
เอามาตามชมนะครับว่าหมึกตัวแรกจะเป็นของใครนะครับ
เราหันให้เข้าเกาะด้านขวาหาว่าเรา
ถ้าเราเอาอันนี้มา สายมันตีไม่ไป รันอยู่ไหน ตีอยู่หลุมไหนวะ เอ๊ะ ข้าไปตีจับอยู่หลุมไหน ตีจับอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว
ไม่นะ เดี๋ยวก่อนโอเคมาเนี่ย
ไม่ต้องตกใช่ไหม
ผมเห็น โอเคนะเพื่อนๆลุงเอหันกล้องมาหาผมนี่ครับ หมึกตัวแรกนะครับเป็นของผมนะครับ
เฮ้ยคันใครอ่ะ
ฮะเอ้าคันลุงทำไมเป็นหมึกผมอ่ะ
คันใครอ่ะ อ้าว
ตายเลย ลุงเอาคันลาน้ำไปแล้วหมึกมากินนะครับหมึกแต้มแรกโอเคมาแล้วนะครับ เอาไตใส่ไหนครับ ไต
โอ้โหหิวขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เอาไหมเนี่ยแต้มเนี่ย
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนตัวแรกเก็บไว้ก่อนก็ได้ตัวแรกเก็บไว้ก่อนครับ
ลุงเอาไหม
ไอกระป๋องครับนี่
ตัวแรกเก็บไว้ก่อน
เอา
อะไรตัวแรกเล็ก
คันลุงนะครับแต่หมึกผม <laughs> ผมว่านั่งอยู่อะไรปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดอยู่หน้าเรือวะหันไปเอ้าหมึกติดมาแล้วอ่ะ
ตัวแรกเล็กแต่เราก็เก็บแล้ว ตัวประกัน
ฝันถุงฝันถุง เฮ้ยไม่มีกระป๋องใหญ่กว่านี้เหรอ
ไม่มีครับ
เละมันอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร นี่
อะไรวะ อย่างนี้ก็ลาน้ำมันเรื่อยๆดิ ไม่ต้องตีให้เมื่อย <laughs> จริงๆก็ปล่อยอย่างเงี้ยถ้าตกหมึกข้างเกาะลอยตามลมเงี้ย
ไง อุ้ยโอ้โห ลุงเขาจริงๆครับ
โอ้ยลูกทั้งนั้นเลยอ่ะ เปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสียังจะเปลี่ยนสียัง
ไอ้ลูกแล้ว
จะเปลี่ยนสียัง
ได้แล้วลุงได้อีกแล้ว
เอาป่ะ
ลุงโชว์กล้องหน่อย
มันใหญ่ไปมั้ง
ก็ปล่อย คู่ก็ได้ ปล่อยยัง
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วไอ้ตัวไง
ตวงไว้ก่อน นู่นมันอยู่ตรงนู้นนู่น
แสดงว่าหมึกอยู่รอบนอกนะครับ
จะเปลี่ยนสีได้ยัง
ชอบสีส้ม
หรือว่าต้องอีกตัวหนึ่ง
ผมไม่มีผมบอกแล้วลุงผมมีแต่ส้มกับชมพู
เอา เก็บ
ใช้สีอะไรเมื่อกี้โล สีธรรมชาติใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ธรรมชาติ
เนี่ย
ลายเสือใช่ไหม
ลายเสือลายเสือ
ไหนปลาทูป่ะ
เนี่ย
ปลาทูก็จับ มีอยู่สีนั้น แล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมบาง
ใช่ครับ
ต้องแยกแยะ
แบงลงกลางไอ้โถงเปล่าวะ
ศรัทธาของโฟหินเหล็กไฟความเชื่อของบอดี้สแลม
ตัวแรกผมนั่งแล้วมันพ่นน้ำลุงมันพุดพุดผมว่าเอ้ย
ดีนะไม่โดนไส้โลแล้วเสร็จแหละ
พุดพุด
ต้องดำคันเบ็ดกันแหละ
พุดพุดนี่มันเสียงหมึกนี่หว่าหันไปเอ้าแล้วลุงก็ไม่ถือคันแล้วปลาหมึกใครวะ โคตรใหญ่เลยครับดูครับหมึกผมมาแล้วหนวดเดียวด้วยหนวดเดียวด้วยคิดดูครับนี่ครับ ผมมาถึงเกาะไข่แล้วนะครับแต้มแรกมาแล้วนะครับโอ้โห นะครับ <laughs> ไตอันนี้นะครับเขาเรียกว่าหมึก <laughs> โอเคลุงเอาไหม
อันนี้เขาเรียกว่าหมึกครับแต่เดี๋ยวผมจะหาหมึก
เก็บไว้ก่อน หมึกใช่ไหมโอเค ลุยกันต่อนะครับ
อันนี้หมึก ใช่ไหมลูก หมึก เก่อล้างก่อที่ถ้ามองนี่เหมือนเกาะล้านไกลกว่าเลยนะ
โอ้ไกลกว่าครับ โอ้ไตเอโดนแล้วครับ ไตเอโดนแล้วไหนไต
อย่าส่งเสียงดังมึก
ยื่นมาดิ อันนั้นหมึกหรือหมุก ไตปล่อยนะครับโหใหญ่เกินไตปล่อยไปแล้วครับ
ไอ้ไม่พาลงมาตกตัวแค่เนี้ย
<laughs>
เอาใหญ่ๆหมดแล้วดิ โอ้เด็กๆ
โอเคผมเก็บช็อตนี้ให้ก่อนนะครับโดนคู่เลยนะครับ ลุงเอ ไตเอก็โดนลุงเอก็โดนโอ้โหไตเอหนวดเดียวนะของไตเอ โอ้โห มาโอ้โหแพ็คคู่ครับผมขอช็อตนี้หน่อยเอาโอเคไตยื่นหน่อยลุงเอเฮ้ยลุงเออย่าจับอย่าเพิ่งจับไปนะ
ไม่ใช่ปล่อยนี่มันให้มันพ่นก่อน
อ๋อ ไหนมายืนอีก โอเค
ครับ
ลุงเอขยับให้ไตเข้าซีนหน่อย
เฮ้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 
สุดจัดประหลัดบอกครับ
เฮ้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 
เดี๋ยวมือลุงเอมาทางนี้นี่
เฮ้
อย่างนี้แหละ
เฮ้
แพ็คคู่นะครับสุดจัดครับโอเคตามกันต่อ เร็ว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 หมึกมาแล้วหมึกมาแล้วไหนอยู่ตรงไหนนะ
นั่นน่ะหินสูงใหญ่ที่สุดนั่นคุยกัน
นี่เหรอ
ลงปุ๊บจับเลย
โอ้โหปลาเก๋า
เต่าเขาบินแล้วตรงนี้อย่าปล่อยนาน
ลุงโดนป่ะ
เอตรงนู้นเลย
โอ้เอาลุงเอโดนอีกแล้วครับ กินคาเลยคามือเลย นี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวิงหน่อยสวิงหน่อยสวิงหน่อยเร็ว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 เอ มันกอดมามันกอดมา
อ๋อมันกอดมาเหรอ
อุ้ยนี่สวิงเข้าวะเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะตักไงวะเนี่ย
มาแนวตักให้
เร็ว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 
โอ้โหสวิงท่าไหนวะอ่ะโอเคโอ้โห
ทำไม่ทัน
โอ้โห ของผมเข้าหินเลยช่วยลุงเอเสร็จของผมเข้าหินเลย
แล้วสวิงมีไหมนี่
มีครับ ไม่มันคนละอันกัน
อยู่ท้ายโอ้โหแม่งเนี่ยเทปุ๊บลงถังปั๊บ ท้ายลุงท้ายเรือลุงเอามาแล้ว
ไอโลครับ
หมึกหรือปลา เอาหมึกอะ
โห โดนแล้วครับ มาถึงเกาะไข่แล้วเพื่อนๆเออเกิดก็ให้หน่อย นี่ครับ
โอ้ตัวใหญ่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 
หมึกหอมครับ หมึกหอมเกาะไข่หรือหมึกหอมเกาะโยท่านผู้ชมครับ คอยดูลุงเอไม่ต้องยกเลย
หืม
ยกเลย
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ เลย ยกเลย นี่ครับ <laughs> หมึกหอม เกาะโยหรือเกาะไข่ดูเอาเองครับ
โอ้ยอุ้ย
โอเคนะเพื่อนๆ ให้สวยมากตามกันต่อครับ โอเคครับ
มาแล้วครับ ไหนอะมึกอะ
ไต่โดนแล้วไต่โดนแล้ว ไหนโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
โอ้ย
จับภาพรอๆนะ ยื่นมายื่นมา
อืม
เดี๋ยวนิ่งๆนิ่งๆ จะสวย นั่นแหละ มาแล้วลุงสุดจัดครับ โอเคตามกันต่อนะครับ โดนกันทั่วหน้าแล้วครับ โอเค นี่เราก็ ฮะ น่าจะเอาไปหมดแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราแวะพักกันก่อนครับ ร้อน ร้อนเกือบตาย โอเค เดี๋ยวเราจะแวะพักบนเกาะนะฮะเกาะนี้เกาะไข่นะครับ เกาะไข่อำเภอท่าแซะ เอ้ยอำเภอปะทิวนะครับ เกาะไข่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร เดี๋ยวเราก็แวะขึ้นมาพัก กินข้าวกันสักครู่นึงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวค่อยลงไปลุยกันต่อ วันนี้ก็อากาศ ค่อนข้างร้อนมาก ครับ ไม่ต้องก็ได้ ให้ดูบรรยากาศรอบๆเกาะนะครับ วันนี้น้ำลงเยอะนะครับน้ำลงเยอะมาก แต่พักกินข้าวกันก่อน โอ้ ค่อยหายใจคล่องคอหน่อยนะ เดี๋ยวเราแวะพักกินข้าวกันก่อนนะครับ บรรยากาศ บนเกาะ ก็มีนักท่องเที่ยววน เข้ามาพักกันเรื่อยๆนะครับ หมุนเวียนสลับผลัดเปลี่ยนกันไป โอเคถ้าไงเดี๋ยว ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับแล้วค่อย ลุยกันต่อ ครับก็เราพัก เที่ยงเสร็จแล้วก็ช่วงบ่ายแล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ หน้าหาดก็มีนักท่องเที่ยว มาดำน้ำเล่นน้ำกันเต็มแล้ว
Cause once the sun is up, it's a beautiful day. My beginning
พาลูกมาเล่นนะ
be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart.
เดี๋ยวผมขึ้นก่อนแล้วกัน
There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to Give something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and
ยังเลย ได้หมึกมาไม่กี่ตัว น้ำเพิ่งจะมีลมเนี่ยเมื่อเช้าอยู่ไม่ได้ร้อนมากเลยก็เลยขึ้นไปนอน ใช่ครับ
all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
มาถ่วงแม่แล้ว
เนี่ยน่าจะของน่าจะดีนะว่า มันเขย่าหน้า
อุ้ยตามมาตามมาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตามมาตามมา ตามมา
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
อุ้ยจับแล้วจับแล้วอุ้ยหายไปไหนวะจับแล้วจับแล้วสองตัวครับ โอ้หลุดอุ้ยเด้งหลุดทำไมมันเด้งหลุดอย่างนั้นวะ ตัวยังสวยโอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย
มันจับไม่โดนหนามสองตัว
โอ้โหแม่งโคตรเซ็งไม่งั้นได้สองตัวแล้วนะ
ตรงนู้นน่ะเอ
เอาโดนครับโดนเหมือนกันครับสามคนเลยครับ สามคนเลยครับ โอ้โหปลาทูปลาทีเลยครับ โอ้โหดูนะครับว่าของใครใหญ่กว่านะครับโอ้โห ไซส์สวยๆทั้งนั้นลุงเอ๋โชว์กล้องหน่อย โอ้โห
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโชว์ตอนนี้เอ้า
จะเพิ่งโชว์ใช่ไหม
ได้
โอ้โหเอา
ตีก่อน ตีได้ตีก่อนเนี่ย
ตีเลยตีเลย เขาขึ้นเรือหมดแล้วของผมยังเดินทางไม่ถึง กี่หนวดว่าหนวดเดียว หนวดเดียวด้วย หนวดเดียวด้วยครับ มานี่มานี่มานี่ จับอีกแล้วโอ้โหยกเลยครับ ใหญ่ใหญ่โอ้โหไต่เอโดนแล้วครับเบลเลอร์เลยนี่ครับเพื่อนๆ
โอ้ตอนนี้ก็โดนหน้าเลย
อุ้ย โอ้โหโดนหน้าเลยฮะ นะครับโอ้โห สวยๆครับโอ้ นะครับ นะครับ โอเคนะครับ วิซีโอนะครับ โอเคตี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  ไต่โดนอีกแล้ว โอ้โหใช้สวยใช้สวย โอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว
โอ้ยไปแล้วตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
แล้ว ยังมีไหม
สายปล่อยหมึกแล้วนะครับ
โอ้แม่เอานอน
เอาลุงโดนครับลุงโดน
ตีไปเลยนะที่ดำๆน่ะตีไปเลย
ก่อนก่อน
โอ้ยเก็บหมึก เอาไว้ ท่านได้พ่นลอยเลย
โอ้โหนี่ครับมาบินมาเลยครับของลุงครับ
โอ้ยโทษโทษโทษเดี๋ยวสายไป ลมมันแรง โอ้ก่อน
โอ้เสียดาย
จะได้ตัวนึงอย่างใหญ่ของไตอ่ะ
แบ่งมาแถวนู้นก็ต้อง
ไซส์ไม่ใหญ่นะ ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์ไม่ใหญ่ ยังอยู่
ฝ่ามือฝ่ามือเหรอ
โดนแล้ว โดนครับ กระมงแล้วครับ กระมงครับ โอ้ยตามอุ้ยช่อนเอช่อนตามมาตรงเรือเลยเอช่อนเห็นเปล่า
เอาไงล่ะ
โอ้ยช่อนกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว ดู
ช่อนกินว้า
โอ้โห
ไอช่อนเหรอ
ช่อนครับ
ช่อนมันคมอย่างนี้เหรอฟันมันนะ
โอ้โหดูครับเหลือแค่นี้ครับ ผมลากมาไอช่อนแดกของผมเฉยเลย
ไอช่อนงับขาดเลยเหรอ
โอ้โหใช่
ไม่กินแล้วปลา
ฟันมันคม ฟันมันคมเหมือนกันด้วยงั้นเนอะ
ดูมันทำดูมันทำ เหลือแค่เนี้ย แสบจริงโหตัวเบลเลอร์เลยตามมา ตำเมี่ยมเลยอะ
ไม่น่ากินแล้วนะกินเหยื่อนี่แล้ว
แสบมากครับ
มองอยู่ไหมมองน่าจะเอาอยู่นะตัวขนาดนั้นคันผม ดึงเล่นไปบ้าง
ตามมา
เหยื่อกี่กรัมบางอันนะ
15ครับ
500 โล
โอ้ยช่อนตามมาถึงเรือเลยครับ เพราะว่าผมลากมาแล้วมันปึ๊กที่สะดุ้งทีนึงไง ตอนที่มันแบ่งปลาผมอะ
แล้วถ้ามันหมดนะ
ถ้ามันกินทั้งตัวมันโดนเหยื่อโดนเบ็ดผมแล้ว นายทุ่นเหรอ ผมว่าไปทอดสมอตรงเมื่อกี้เดี๋ยวเราตีมาดีกว่านะ ไตเอโดนแล้วนะครับ
ไปเอียน
ไตเอโดนแล้วเห็นไหม บอกแล้วยังมีตัวยังมีตัวเอา
แต่ระแวง
ก็ปล่อยแช่เลยทีนี้ อยากได้ตัวปล่อยแช่เลย แต่เอบอกผมมาไม่ถึงนี่
ไหนไหนอยู่ตรงไหนอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
<laughs> มาแล้ว มาแล้ว ลอยขึ้นน้ำมาแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้ย <laughs> นี่ครับ
บังยังหาเจอไว้เจ้า
คันมิซิโอนะครับ
เจ้าถิ่นยังหาเจอไว้เราหาไม่เจอไว้
ใหญ่นะแม่นี่
ถิ่นก็หาเจอไว้เราหาไม่เจอไว้เองไว้
โอ้เห็นไหมไข่เอ๊ะดูกล้องหน่อย โชว์เลยไหมตัวไม่ใหญ่ใช่ไหม เอาลุยต่อลุยต่อ ตรงใกล้ๆนี่เลย ยกขึ้นมาพ่นใส่ลุงเอไหนลุงเอหาหมึกไม่เจอ อะไรวะ โดนอีกแล้ว โดนอยู่คนเดียวครับงงกันทั้งลำ โอ้โห ไตเลี้ยงไว้ป่ะน่ะ
จันแป้นเว้ย ไม่รู้มันแตะมันไม่แตะ ปึ๊ดแล้วปล่อย
แล้วจับแล้วเรียบร้อยจับแล้วจับแล้วครับ
อืม
ตามไหม เสร็จครับเสร็จลุงเอเอชกกล้องหน่อย
แม่ เกี่ยวลูกก็ตามเลย
โดนแล้วโดนแล้วโดนกันทั่วหน้าแล้ว
ถึงทวนแล้ว
ถึงแล้วโอ้ไตโดนอีกแล้วไตโอ้โหไม่พูดจาครับดูครับ
เนี่ยมันจับหัวน้ำขึ้นมัน กินอยู่ท้ายเรือ ท้ายเรือแอบ
ไม่พูดไม่จาครับ
ฮะอุ้ยอยากเข้าหัวแล้ว ท้ายเรือบัง ไอ้กินหัวเรือ
โอเคนะเพื่อนๆสำหรับทริปวันนี้ก็สนุกสนานมากเลยครับก็นี่ครับผลประกอบการนะครับ ไม่น้อยนะเพื่อนๆนี่ครับ หมึกอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยครับ โอเคนะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับก็เรือไตเอนะครับวันนี้ก็สนุกสนานก็ขอบคุณไตเอมากๆที่พามา ร่วมสนุกนะครับก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากมายลุงเอด้วยไตเอด้วยแล้วก็หาหมึกกันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็ยังมีผลงานไปฝากเพื่อนๆนะครับไม่มากไม่มายก็ พอได้ย่างนะครับเพื่อนๆ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ FC ช่องสไตล์9ทุกท่านนะครับแล้วก็เจอกับผมใหม่นะครับทริปหน้าว่าผมจะพาไปตกหมึกที่ไหนตกปลาที่ไหนนะครับก็ เจอกับผมได้ใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง จากลากันไปด้วยภาพนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องสไตล์9ด้วยดีตลอดมา